เวลาเลิกงานกลายเป็นสวรรค์สำหรับใจพี่ ตั้งแต่มีเจ้าคนดีมาทำหน้าที่เป็นสีเรือนใจ ชีวิตเริ่มมีน้ำตาล คำว่าบ้านเริ่มมีความหมาย อยากกลับไปถึงไวๆเพื่อจิบน้ำใจให้คลายความล้า ใจเคยชินชาอยู่กับความเหงาเมื่อคราวไร้คู่ เมื่อเจ้าเข้ามาฟื้นฟูความเป็นอยู่ก็ดูโสภา เลิกงานจากเคยท่องไป ขาดจุดหมายที่ใจเสาะหา
มาแล้วถึงบ้านแล้ว
วันนี้เพื่อนชวนต่อหน้า
เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยปั่นเพื่อสุขภาพ
ยังกล้าเอ่ยคำว่าพอ
ทางลาดริมอ่าง มาแล้วถึงบ้านแล้ว วันละนิดจิตแจ่มใส รถหลังรถหลัง ปั่นวันละนิดจิตแจ่มใส 6:40 น.ถึงบ้านแล้ว